สวัสดีค่ะ ชมนกของร้านในเมืองสุรินทร์นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นนกหงส์หยกค่ะ บางตัวก็เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว บางตัวก็ยังเล็กอยู่นะคะ ปะปนกันไป ร้านนี้ร้านเราอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสำหรับหงส์หยกนะคะ จะมีเขียวพราย ฟ้าพราย เหลืองพราย เหลืองล้วน ประมาณนั้นนะคะ สีสันดีนะคะ สีสันสวยๆ หลายตัว ท่านใดอยู่ใกล้ๆในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดเก้า
หมุนเปิดท้ายหรอ
เบอร์อะไรอ่ะ ศูนย์ติดต่อ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ งามมากนะคะ นกหงส์หยกตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ อยู่ใกล้ๆ อยากไปเลี้ยงแก้เหงานะคะ ก็วิ่งเข้ามาดูได้ มา มา มาเลือกชมได้ ร้านอยู่ในตัวเมือง ติดกับศูนย์นครชัยแอร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นร้านต้นไม้ แต่ว่าเลี้ยงนก เพิ่ม เลี้ยงนกเพิ่มเติมนะคะ เลี้ยง เลี้ยงสวยงาม ตอนแรกก็เลี้ยงไว้ดูเล่นไปไปมามาเรียกเพื่อนมาเยอะแยะมากมาย เบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า ศูนย์สี่หนึ่งสาม นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเก้า ศูนย์สี่หนึ่งสาม เดี๋ยวจะแปะเบอร์เอาไว้ในคลิปนะคะ แปะเบอร์เอาไว้ในคลิป อันนี้จะเป็นหงส์หยกค่ะ หงส์หยกมีหลากหลายสีนะคะ มีหลายสี เลิฟเบิร์ดก็พอมีนะคะ เลิฟเบิร์ดจะอยู่ที่ ตัวละสี่ร้อย น่ารักมากเลย อันนี้จะเป็น green cheek ค่ะ green cheek วินสันเหรอ
กิมสัน กินชีสนี่กินชีส
อันนี้ green cheek
ตัวพันพันห้าพัน มันจะลดไซส์มันสีลดไซส์
ว้าว yellow side green cheek ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอง เชื่องเชื่อง
ก็อันนี้
ดูค่ะ ดูเขาจ้องหน้า จ้องหน้าคนถ่ายคลิป หนูออกกล้องแล้วเด้อ แล้วตัวนี้วินสันนะคะ
คิมสันคอนัว
crimson conure
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย บาท crimson conure จะสีจะเยอะเนาะ
ใต้เขาแล้วเราแก่แล้วใต้เขาจะแดง
ใต้ท้องแดง ใต้ท้องแดง
ใต้ปีกใต้ท้องจะแดง
เนี่ยค่ะ เขาจะออกเป็นสีฟ้าเหลือบๆนะ สีฟ้าเหลือบๆ ส่วนเจ้านี้ sun conure ค่ะ sun conure
หกพันบาท
หกพัน บาทนะคะ sun conure อายุอานามประมาณ หนึ่งปี
ประมาณ เก้าเดือนเก้าเดือนถึงสิบเก้าเดือนสิบเดือนแล้วยังไม่ถึงปี
อ๋อ ประมาณสิบเดือนแล้วนะคะสิบเดือนแล้วอันนะนะนะสวัสดีค่ะ
ประมาณสิบเดือน
สวัสดีค่ะ ซันนี่
ผัดข ยังไม่ค่อยเต็ม
ซันนี่จ๋านะคะตัวนี้สวยสีสวยมากอ่ะตัวนี้สีสวย
ใต้ท้องแดงเลย
ใต้ท้องแดงแล้วเขาแข็งแรงมากนะคะแข็งแรงมากเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะตัวนี้
หัวแดงใต้ท้องแดง
หกพัน บาทค่ะใครสนใจก็ โทรมาได้นะคะโทรมาสอบถามได้โอ้โหดูนางเกาะ เกาะไม่ไปไหนเลยอ่ะน่ารักมากเลย
เชื่องเชื่อง
เชื่องมากนะคะเชื่องมากอย่าแกล้งน้องซันนี่ นะคะดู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 มันทำ เชื่องมากค่ะ green cheek ตัวนี้อ้าวจี้ตูดจี้ตูดน่ารักนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหนึ่งใบเทากับหนึ่งใบม่วงแล้วก็ นอนหลับแล้วค่ะตัวนั้นนอนหลับแล้ว crimson ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทมาดูเลิฟเบิร์ดบ้าง เลิฟเบิร์ดสีสวยอยู่นะสีสวยสีสีดีอยู่ค่ะ สีฟ้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียว
เขียวอมเหลือง
เขียวครอบส้มไม่ไม่ถึงกับครอบหรอกเนาะ แล้วนี่ก็สีเขียวแล้วก็จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าเข้มๆสวย
สีม่วง
สีม่วงสีม่วง ม่วงม่วงออกฟ้าไง
แล้วก็
ม่วงออกฟ้า
เหลืองเขียว
ตัวขอบตาขอบตาทั้งหมดเลยตอนนี้มีอยู่ห้าตัวค่ะขอบตาทั้งหมดเลยอยู่ที่ตัวละสี่ร้อยบาทค่ะตัวละสี่ร้อยบาทสำหรับเลิฟเบิร์ดนะคะสำหรับเลิฟเบิร์ด เลิฟเบิร์ดหายากหน่อยนะคะช่วงนี้นกขาดทั้งเลิฟเบิร์ดทั้งหงส์หยกอ่ะขาดนกขาดไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ลูก ใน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 ร้านเองนะคะเพาะเองนะคะตัวนี้เพาะเองตัวละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ
สองพันสี่คู่ละ
คู่นี้ สองพันสี่ร้อย บาท cockatiel อันนาร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไอ้ทำไก่ไข่
อันนะ อันนะ เร็ว โอเค ร้องเพลงให้ฟังด้วยนางร้องเพลงให้ฟังด้วยตัวผู้ค่ะตัวพี่ตัวผู้สีเทานี่เขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สี
สีมุกไม่ใช่
มันก็เรียกเขาเรียกไม่ใช่สี normal มันมีมันเป็นมันเป็นมุกอะมันเป็น
ร้องเพลงค่ะร้องเพลงแล้วก็ตัวสีขาวสีขาวแก้มแดงแก้มส้มนะคะหัวเหลืองแก้มส้มตัวนี้เป็นไซส์ที่
normal ไอ้ดำล้วน
เอ่อทำพันธุ์ได้แล้วจับคู่กันนานแล้วนะคะเพียงแค่ว่ายังไม่มีไข่นะคะยังไม่มีไข่ให้ชมจับคู่นานแล้วนะคะ ยังไม่เห็นมีไข่
ประมาณปีนึง
นกประมาณหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีกว่าๆหนึ่งปีสองเดือนอะไรประมาณนี้นะคะน่าจะกำลังเดี๋ยวก็จะออกไข่แล้ว cockatiel cockatiel ร้องเพลงจังเลยนึกว่าเราคุยกับเขาไงอ่ะต่อไป green cheek Green cheek กรงนี้
จะมีสี blue normal กับ blue yellow side
Blue normal กับ blue yellow side
normal ตัวละเก้าร้อยตัวละเก้า
blue normal คือสีแบบนี้เนาะ
ขาดำดำ blue normal
ขาดำใช่แล้ว อันนี้ blue normal นะคะ
ตัวละตัวละเก้าพัน
blue normal มีอยู่หนึ่งคู่ ผู้เมียเปล่า
ผู้เมียเห็นเขาย่อผู้เมีย
ผู้เมียหนึ่งคู่นะคะ
แล้วก็ blue
คู่ละเก้าพันนะคะ เราไม่แยกนะคะ เราไม่แยกเพราะว่ามันเป็นผู้เมียเขาจับคู่มาให้แล้ว ดูเงี่ยหูฟัง
blue yellow blue yellow side คู่ละแปด
น่ารักจังเลย blue อันนี้
blue yellow side
yellow side มีตัวเดียว
คู่หนึ่ง
ไหนคู่ อ๋อ อยู่นู่นอยู่ข้างบน มาโชว์ตัวหน่อยสิ yellow side คู่ละ คู่ละ แปดพัน บาท blue yellow side normal คู่ละ เก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ blue yellow side ตัวคู่ละ แปดพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นนกรุ่นนั้นเนาะ
นกก็
แปดเก้าเดือน
สี่ห้าเดือนไม่ถึง
เหรอ
ยังไม่ขัดขนประมาณสี่ห้าเดือนห้าเดือน
สี่ห้าเดือนสี่ห้าเดือนย้อนนิดหนึ่งอ้าว มาดู blue normal จะเป็นขาดำๆเพิ่นว่านะคะ สีสีสูง สีดีค่ะ อันนี้ต่อไปมันย้อนแสง green cheek ค่ะ ท้องแดง pineapple
ไอ้คนมีตัวหนึ่งแล้วก็ในยศไซส์ลูกสามตัว
pineapple ตัวไหน
ตัวล่างไงล่างสุดนั่นนะ
pineapple ตัวนี้อวบอวบอ้วนอ้วนๆตัวละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใหญ่สุดอะ พันแปดแล้วพันแปด
แล้วก็ อ้าวพันแปดนะคะ ตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ในยูทูบในยูทูบสามพันแปด
pineapple นะคะ ตัวนี้ green cheek pineapple แล้วก็
เห็นรถไซส์ได้ดี
Yellow Side Dilute นะคะ Yellow Side Dilute มีสามตัว
ตัวละสี่
ว่ายังไง เงี่ยหูฟัง พูดกันรู้เรื่องไหมนี่ ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ Yellow Side Dilute นะคะ สี่พันห้าร้อย บาท
นกเข้ากับสีฟ้าประมาณสี่ห้าเดือนห้าสี่ห้าเดือน
นกประมาณ ห้า เดือนเข้า หก เดือนแล้วค่ะนะคะ จะมีตัวสี normal คู่ละ เก้าพัน แล้วก็
blue yellow side
Blue Yellow Side คู่ละ แปดพัน แล้วก็ Pineapple
พันหก
พันแปดหนึ่งพันแปดร้อย
ไอ้พันแปด
Yellow Side Dilute นะคะ ตัวนี้
ตัวละสี่พันห้า
ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ แบบพาชมประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาสอบถามนะคะจำเบอร์ได้ไหม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
ศูนย์สี่หนึ่งสาม
ศูนย์สี่หนึ่งสาม ค่ะสำหรับลูกป้อนของหงหยกเลิฟเบิร์ดก็ยังพอมีเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะคะ
เพิ่งจะไข่
เพิ่งจะไข่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเขาเขาฟักแล้วยังไงก็โทรมาสอบถามก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวปักเบอร์เอาไว้ในคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ